สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับ ในบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุในงานซื้อหรืองานจ้างของหน่วยงานภาครัฐนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เป็นประเด็นที่ ถ้าหนึ่งในคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ นะครับ ได้ ตรวจแล้วแต่ว่าไม่ยอมรับพัสดุนะครับ แล้วก็ทำความเห็นแย้งไว้กับ เสนอหัวหน้าหน่วยงานเนี่ย จะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ คือคณะกรรมการบางคนเนี่ยนะครับ มีความเห็นแย้งในการตรวจรับพัสดุนั่นเองนะครับ ซึ่งตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างข้อ 175 วงเล็บ 7 นะครับ ได้กำหนดเอาไว้ว่า กรณีถ้าคณะกรรมการตรวจรับพัสดุบางคนไม่ยอมรับพัสดุนะครับ แล้วก็ได้ทำความเห็นแย้งเอาไว้ ให้เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเพื่อพิจารณาสั่งการนะครับ ถ้าเป็นกรณีนะครับ กรณีนี้นะครับ ทีนี้ถ้าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐได้ เห็น บันทึก แย้งไว้แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้ พิจารณาแล้วนะครับ ว่า เห็นควรให้รับพัสดุนั้นไว้โดยสั่งการให้รับพัสดุนั้นไว้นะครับ ก็ให้ดำเนินการตามวงเล็บ 4 หรือวงเล็บ 5 นะครับ ก็คือกรรมการแย้งแล้ว เสนอหัวหน้าหน่วยงานพิจารณา หัวหน้าหน่วยงานพิจารณาแล้วก็สั่งการให้รับพัสดุ นะครับ ก็ต้องมาดำเนินการตามวงเล็บ 4 หรือวงเล็บ 5 แล้วแต่กรณีนะครับ วงเล็บ 4 ก็คือถ้าเป็นกรณีที่ ตรวจแล้วนะครับ ถูกต้องครบถ้วน นะครับ ก็คือถูกต้องครบถ้วนเนี่ยก็ให้ถือว่า รับพัสดุนั้นแล้วนะครับ โดยให้ทำใบตรวจรับพัสดุเนี่ย เป็นหลักฐาน 2 ฉบับ มอบให้กับผู้ขาย 1 ฉบับ เจ้าหน้าที่ เพื่อเบิกจ่ายเงิน 1 ฉบับนะครับ อันนี้กรณีที่ตรวจสอบถูกต้องครบถ้วนนะครับ กรณีที่วงเล็บ 5 ก็คือว่า ตรวจสอบถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ครบ จำนวน หรือว่าครบตามจำนวนแต่ว่าไม่ถูกต้อง นะครับ ตรงนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่ตรวจรับไว้เฉพาะจำนวนที่ถูกต้อง นะครับ แล้วก็ทำบันทึก ใบตรวจรับเนี่ยนะครับ ให้กับผู้ขาย 1 ฉบับ และก็เจ้าหน้าที่ 1 ฉบับนั่นเอง นะครับ นี่คือวิธีปฏิบัตินะครับ กรณีที่คณะกรรมการตรวจรับพัสดุบางคนเนี่ยไม่ยอมรับพัสดุ แล้วก็ทำความเห็นแย้งเสนอหัวหน้าหน่วยงาน เมื่อหัวหน้าหน่วยงานพิจารณาแล้ว ก็ยังมีคำสั่งให้ ตรวจรับพัสดุนั้นไว้ ก็จะต้องดำเนินการตามวงเล็บ 4 หรือวงเล็บ 5 ตรงนี้ก็แล้วแต่กรณี